ดีนะคะทุกๆคน วันนี้มาอีกแล้วเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์ที่สิบสี่นะคะ มาอีกแล้ววันจันทร์ นะคะ สัปดาห์แรก นะคะ สัปดาห์แรกของ ของวันนี้นะคะ วันจันทร์ของนิเคอิ การวิเคราะห์หวยนิเคอินะคะ นิเคอิวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์กันให้สดๆนะคะ เอากันไปเลยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ซื้อตัวไหนขอให้ถูกขอให้โดน วันนี้วันจันทร์เรามาวิเคราะห์ดูก่อนมันจะมาแนวทางไหนนะคะ แต่ยังไงเราก็ไม่ทิ้งเลข นิเคนะคะ เลขนิเคมันมาแน่นอนคือตัวนี้นะคะ เจ็ดกับแปดนะคะ เราก็ วี เอส ไปเลยนะคะ สองกับสาม เพราะวันนี้มันน่าจะเปิดตัวอยู่ที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวรองนะคะ ตัวรอง ตัวเด่นตัวนี้นะคะ ตัวเด่นตัวนี้ วันนี้น่าจะเปิดตัว ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เด่นนะคะ เด่นรองของสาม ก็ตัวนี้นะคะ วันนี้ให้ตัวนี้ไป ตัวนี้เด่นนะคะ เด่นตัวนี้จับคู่ตัวนี้นะคะ จับคู่ หวยนิเคอินะคะ จับคู่กันมาก็จะได้เด่นตัวนี้ สามเจ็ดสามแปด หกเจ็ดหกแปดนะคะ สี่คู่นะคะ ตัวนี้รองนะคะ คู่นี้รองนะคะ รอง แล้วว่ามันจะมาคู่นี้นะคะ สามเจ็ดสามแปด หกเจ็ดหกแปด นะคะ อย่ากลับหัวแล้วกันนะคะ ตัวนี้เด่นนิเคอิค่ะ มาแน่นอนหนึ่งอาทิตย์ สามเจ็ดสามแปดนะคะ ตัวนี้ เด่นสายรูดตัวนี้นะคะ สายรูดวันนี้ หรือไม่จะรูดตัวนี้ก็ได้นะคะ สายรูด สายลากนะคะ สายลาก สายลากเราให้ไปเลยนะคะ ถ้ามันไม่มาตัวนี้ มันจะมาตัวนี้นะคะ สายลากเอาไปเลยค่ะ สองคู่นะคะ หกเจ็ดกับหกแปดนะคะ ตัวนี้ ตามนี้เลยค่ะ วิเคราะห์ หวยนิเคอิวันจันทร์นะคะ ตัวนี้ วันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ แม่นไม่แม่นนะคะ เรามาชมกันเลยหลังหวยออก ขอให้เฮงเฮงรวยรวย ซื้อตัวไหนขอให้ถูก ขอให้โดน ทุกๆคนนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้มีกำลังทำคลิปต่อๆไปนะคะ คนรักตัวเลขนะคะ คนรักตัวเลขนะคะ คนชอบคิดนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็ขอ ฝากกด ติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย